เรียบร้อยครับผม อยู่ครับอยู่ครับผม
นี่ไม่ปลาอะไร โอ้ย กูต้องถอดเสื้อผ้ารอ
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับ เป็นเหยื่อ นี่ครับผมเป็น ทวินนะครับยิ่งกาทวินนะครับ ของนานิกอามันโดครับค่าย BPO ครับผม ประกบคู่กับลอกวันนี้เป็น คันไฟสั่นเป็นทูครับผม เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวเดี๋ยวผมไปตีก่อน อ๋อ เฮียคอกเล็กเลยว่ะ ไม่ตียากจัง ตีผมยังยากเลย หมายนี้เป็นหมายสวนนะครับผมเป็นหมายสวน อยู่ในป่านี่ว่า เสียงมันอยู่ในป่าเนี่ย เฮ้ย บ้านกนี่ <laughs> จะเอาไปเสร็จเลยไอ้เหี้ยตกใจ เออ เฮ้ยมันจะเอาเว้ยมันจะเอาเว้ยไอ้ป๊อก เออ ป๊อกไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ป๊อก เอาซะหน่อย ครับผม อยู่ครับอยู่ครับผม
เอาง่ายเหรอ
อยู่ครับผม
ใจเย็นเจม ใจเย็นดึงมันเข้ามานี่ลูก เจมไม่ป่าอะไรโอ้ยกูต้องถอดเสื้อผ้ารอ
เต็มปากครับ
กล้องครับกล้องครับ
อยู่ครับผม เต็มปากครับผม เต็มปากครับ
กล้องเบี้ยวแล้ว
นี่ครับ เต็มปากครับผม เต็มปากครับตามมานานครับผม ใหญ่ด้วยครับ
เล็กนี่ครับ
เต็มปากครับผม
บุหรี่ทิ้งโทรศัพท์เรียบร้อยครับทิ้งหมดแล้วนะครับ
เต็มปากครับผม
แล้วเห็นไหมกล้องอ่ะ
น่าจะเห็นนะโอ้โห ดำมืดเลยอะ
ไอ้เหี้ยเสียงดังบุ้มอะไรเหี้ยอะไรใครเฟี้ยงเหี้ยอะไรเล่นนะเนี่ย
สวยสวย
เรื่องเป็นทอด
นะครับ
อะไรแม่งบอกเล็กไง ไอ้เจม
ฮะ
นี่บอกปลาเล็กไง
นี่ฮะ นี่ผมกัดนี่
เด็ก
กิ้งก่านี่ ก่าทวินครับ
น้อยใช่มันม่วง
ไม่ใช่มันม่วง กัดกิ้งก่าครับผมก่าทวินเต็มคอครับ
ไอ้เหี้ยมันยืนขึ้นตรงนี้ตัว
กิ้งก่าทวินครับ นานิกอามาโด จัดไปครับ สีนี้หวานสุดสีม่วง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับผม โอ้โหสวยครับ ร้อยครับ สองแต้มครับวันนี้ครับ นี่ครับ
ครับพี่เขาดีครับ
นี่ครับผมสองแต้มครับ
มันเอาท่อมาเป็นขี้ข้าครับ
ตาม ปลาอะไรฮุบลูกปลานะครับตัวนี้นี่ครับสีหมาเลย อามันโดกิ้งก่าทวินครับ ทวินมินินี่ครับตัวนี้สีม่วงสีหมาน นะครับ
เฮ้ยมันได้เล่นได้เอาด้วยอะไร
ค่าย BPO ครับ แบบนี้
ที่ตัวโอ้โหปลาตัวดีนะอ้วนนะปลา
นี่ครับ เซตนี้ครับวันนี้ เป็น อามันโดครับ
ชั่วโมงเดียวครับไม่ถึงด้วย
ครับเป็นยิงกาอามันโดครับสีม่วงนี่ครับของนานิกนะครับแล้วก็ นี่ครับลอกนอกครับผมเป็นลอกแบนจีนครับวันนี้ ก็ใช้ดีครับ
จะได้ครับจะได้
ใช้ได้ คันไว้สันได้ทูครับ ปึงปังถึงดังแน่นอนนะครับ นี่ ของรู้อยู่แล้ว